สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับ พบกับรายการตรีเพชรเกร็ดทำกินทาง TNN สอง นะครับ รายการที่เราจะคุยเรื่องของการทำมาหากินแก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ ร่วมดำเนินรายการพร้อมกับพี่อีท ดรเสรีวงษ์มณฑา ขอต้อนรับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเราคุยกันวันนี้เรื่องของแผนยุทธศาสตร์ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ จำได้ว่ามีการกำหนดเอาไว้ให้ประเทศไทยสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจด้วย Creative Economy ที่เรียกว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ในกรอบยุทธศาสตร์
ค่ะ
เอาแหละบรรดาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็คงจะอยากรู้ว่าเราจะขานรับยุทธศาสตร์นี้ยังไงได้บ้างครับ
อ่ะโอเค พี่เริ่มต้นอธิบายตรงนี้ก่อนนะ ว่าทำไมเราประเทศไทยเลือก Creative Economy
อืม
สมมุติว่าประเทศไทยจะแข่งขันกับประเทศอื่นๆทางด้านเทคโนโลยี
อืมเป็นรองเนาะ
ไม่ต้องเอาทั่วโลกนะไม่ต้องเอาทั่วโลก
เชื่อได้
เอาแค่เอเชียนะ เราไล่ญี่ปุ่นไม่ทัน
ไม่ทันครับ
เราไล่จีนไม่ทัน
จีนไม่ทัน
เราไล่เกาหลีไม่ทัน
อืม
เราเล่าไต้หวันไม่ทัน เอาแค่สี่ประเทศ เพราะฉะนั้นอย่าไปแข่งกับเขาเลยเรื่องเทคโนโลยีนะ
อืม
ซื้อเอาแล้วกัน
ครับ
อยากจะได้แล็ปท็อป อยากจะได้
อืม
แท็บเล็ต อยากจะได้โทรศัพท์ซื้อเอา
อืม
นะ แล้วก็เอาเมืองเราแค่เป็นฐานการผลิตก็พอ
โอ้ถ้าเป็นฐานการผลิตเราได้เปรียบนะ
แน่นอน รถยนต์เนี่ยมาประเทศไทยเนี่ยหมดละ
เออ
ทุกยี่ห้อ อ่ะ อันนี้เทคนิคที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สอง ถ้าเราสู้ด้วย consumer product
อืม
สินค้าสำหรับการบริโภค ประเทศที่เหนือกว่าเราร้อยเท่าพันทวีเราไม่มีทางทันได้เลย
อืม
จีน
จริง
สากกระเบือยันเรือรบอะที่เขามีขาย
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
และขายได้ถูกกว่าเรา
แล้วตอนนี้มีคุณภาพด้วย
ถูกต้องเมื่อก่อนนี้สินค้าจีนมีชื่อเสียงว่าเป็นสินค้าราคาถูกคุณภาพต่ำแต่ปัจจุบันนี้เขาเป็นสินค้าราคาถูกคุณภาพดี
อืม ต่ำใช่ อืม
นะครับ โทรศัพท์มือถือของเขาแต่ละยี่ห้อแต่ละยี่ห้อดีทั้งนั้นหัวเว่ยเซียวมี่ออปโปอะไรต่างๆนานาวีวงนะวีโวดีหมดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็บอกจะสู้ไงล่ะ
อืม ใช่ อืม อืม
จะสู้ยังไงที่เรามีความได้เปรียบในการแข่งขัน เราก็พบว่าประเทศไทยเรานี้เป็นเมืองสร้างสรรค์
อืม
เรามีเราเป็นเมืองสร้างสรรค์ เรามีงานศิลปะหัตถกรรม เรามีผ้าไหม เรามีอาหารที่เรามีกรรมวิธีในการผลิตแบบสร้างสรรค์ มีการนำเสนออย่างสร้างสรรค์ โอ้โห การที่เอาฟักทอง เอาฟักมาแกะสลักเป็นพระอบ แล้วก็ใส่ซุปลงไปเคยเห็นไหม
อา <chuckles> ก็มีประเทศไทยนี่แหละครับ <chuckles> ลงพระอบเนี่ย
เอ อ มันสร้างสรรค์เหลือเกินเราก็เอาตรงนี้ก็แล้วกัน
อืม ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยวางยุทธศาสตร์เอาไว้ว่าเป็น
อืม
ไอ ซี ที
อืม
I แปลว่า innovation ซึ่งหมายถึงสิ่งใหม่ที่ดีกว่า
ซี อา
C แปลว่า creativity แปลว่ามีความคิดสร้างสรรค์ทำสิ่งที่แปลกไม่ซ้ำใคร
อืม
ส่วน T
คือ
ก็รู้จักประยุกต์เอานำเอาเทคโนโลยีมาใช้
เทคโนโลยี
ในการที่จะทำให้สิ่งซึ่งเราคิดสิ่งที่เรานึกขึ้นมาเป็นจริงได้
เออ อืม
อ่ะอันนี้คือเรื่องของที่มาก่อนว่าทำไมเราตัดสินใจเลือก Creative Economy เพราะเราไปสู้ทางด้านเทคโนโลยีไม่ได้ เราไปสู้ทางด้าน consumer product ทั่วไปไม่ได้
อืม
แต่เรามีความคิดสร้างสรรค์อันเลอเลิศนะครับ
อืมอืม
คนไทยเนี่ยนะ ขึ้นตัวแหวนเนี่ยนะครับ จี้จะเก่งมาก
เก่งมาก เออ รู้สึกยุโรปเนี่ยต้องการแรงงานด้านนี้มาก
เก่งมาก เราออกแบบเก่งมาก
อืม
<coughs> ผ้าไหมเราเนี่ยเป็นไง
ใช่
มีกี่จังหวัดแต่ละจังหวัดมีลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนกันเลย
อืม ใช่
ผ้าย้อมครามของเราอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นนี่คือความคิดสร้างสรรค์ของเรา งานศิลปะหัตถกรรมของเรางานแกะงานปักงานถักงานปั้น
อืม อืม
เราก็เลยเอาสิ่งนี้มา เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลประกาศอย่างนี้ เอส เอ็ม อี ก็ต้องขานรับสิ
อืม
เออ เขาบอกให้เรา creative เขาบอกเราหา innovation เขาบอกให้เรานั้นเนี่ยรู้จักใช้เทคโนโลยี อ่ะ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายขานรับเลย
อืม
นะคะ เอาเรื่องแรกเลยที่พวกเราถนัด เอาเรื่องท่องเที่ยวกัน
โอ้ ท่องเที่ยวนี้ก็ถือเป็นเป็นการ
เป็น creative สิ
เป็นครีเอทิฟใช่ไหม?
ในเรื่องท่องเที่ยวมีอะไร creative ได้บ้างอันแรกตอบ
อืม
ที่พัก
อืม
ทำที่พักอย่างไรที่มัน creative
อืม
นะครับ จะเป็นอาคารแบบไหน จะเป็นห้องพักแบบไหน จะประดับประดายังไง
อืม
ต๊อบเคยได้ยินโรงแรมที่เชียงใหม่ไหม ที่เขาลงทุนเป็นพันๆล้านน่ะ
ทำไมครับ? อืม แล้วก็ทำเป็นยังไง
เขาตกแต่งสวยงามมาก
Built in ข้างใน
เหมือนพระราชวังในพม่าเลย
อ๋อ
นี่แหละเป็นโรงแรมที่เชียงใหม่
นี่ขนาดเป็นที่พักที่เป็นโรงแรมนะ แต่ตกแต่งมีจุดเด่น
เป็นโรงแรมตกแต่งเหมือนวังพม่าเลย
เออ โอ้โฮ แล้วราคาล่ะครับ อัปได้ไหม?
โอ้โหเขาเป็น high class เลยนะ
อา
สองหมื่นกว่าต่อคืนอ่ะ
ต่อคืน อื้อฮื
อ่าฮะ
อ
แล้วตอบเคยได้ยินศรีพันวาไหม
อา ๆ โอ้โฮ ใหญ่มากเลยนะ
อ่าอันนี้สำหรับคนแพง
อา
แต่ขณะเดียวกันตามจังหวัดต่างๆตอบได้ยินคำว่าโฮมสเตย์ไหมล่ะ
ได้ยินครับ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่เราเนี่ยจะทำครีเอทีฟได้ในแง่การท่องเที่ยวคือที่พัก
นั่นก็คือ ที่พัก อืม
นะโอ้โหบางที่บางแห่งปลูกต้นหมากรากไม้อะไรต่างๆสวยงาม
มาเป็นสวนเป็นป่า เป็นธีมนั่นธีมนี่
อย่างที่ราชบุรีเนี่ยเขาขึ้นชื่อลือชามากในสวนผึ้งอ่ะ
อา
เคยได้ยินไหมล่ะอ่าเพราะฉะนั้นอ่ะคิดเรื่องของที่พัก
ครับ ๆ อืม
โฮมสเตย์ก็ได้รีสอร์ทหรูๆก็ได้
อืม
โรงแรมห้าดาวก็ได้โรงแรมที่เรียกว่า boutique hotel หรือ chic hotel ก็ได้
อืม
boutique hotel คือโรงแรมอะไรโรงแรมเล็กๆที่มีบรรยากาศเป็นกันเองไม่มีอะไรที่เป็นทางการนะคะไม่ได้มีความเเลิศหรูในแง่
หรูหรา
อย่างเช่นโรงแรมห้าดาว
รู้สึกจะเป็นโรงแรมแบบแนวมิ minimal หน่อย
ใช่แต่ความสะดวกสบายทันสมัย
นะ มี
เราเรียกว่าเป็น boutique hotel
เอ อ ซึ่งอันนี้รู้สึกจะเป็น
นะคะ
trend ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมหาด้วยนะ Boutique Hotel เนี่ย
ถูกต้องแล้วไม่ใช่ถูกนะแพงนะจะบอกให้เออแล้วอีกอย่างหนึ่งนอกจากโรงแรมบูติกโรงแรม
แพงแพงแพงใช่ ใช่
chic hotel
อา Chic Hotel นี่ต่างกันยังไงครับ?
ก็หมายความว่าฉันเนี่ยเก๋ไก๋ชไนเดอร์ไม่ซ้ำแบบใครไม่สะท้อนความเป็นธรรมเนียมนิยมใดๆทั้งสิ้นฉันต้องการความแปลกของฉันยกตัวอย่างเช่นเธอพักในบ้าน
อา
ฉันทำซุ้มให้เธออยู่เหมือนอย่างกับกษัตริย์อาหรับอ่ะ
หรืออยู่ตาม คอนเทนเนอร์ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
มันพวกชีกอ่ะเออใช่อยู่ในคอนเทนเนอร์อย่างเช่นเอ่อคิริมายาต้องเห็นไหม
เหรอ? อา ๆ ๆ ๆ
เขาเป็นซุ้มเหมือนอย่างกับที่อยู่ของชีกในทะเลทรายเลยนะ
ทะเลทราย อ่า พวกที่เราเช็กชิก
อ่าอย่างเงี้ยเราเรียก chic hotel
Chic Hotel โอ้นี่
อ่าแปลว่าเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครไม่มีลักษณะธรรมเนียมนิยมใดๆทั้งสิ้นนี่แหละ
อืม อืม
เอส เอ็ม อี ทำได้เลยสิ่งแรก
เอาละ ที่พักเนี่ยสำคัญนะนะ ลองเอาไปต่อยอด เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เราได้แนวคิดแล้ว แต่นอกจากที่พักแล้วยังมีเรื่องอื่น ๆ อีกมากมายอาจจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
ค่ะ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
เธอ อืม อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง ยิ่งมองยิ่งแจ๋วเป็นบ้าห่างกันตั้งสามวา อาหาใจอยากจะกิน ปลากระป๋องอะไรอะคะ
สามแจ๋วครับ ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาซาดีนเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุกสองกลิ่น เลือก Richesse สิครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของตรีเพชรเกร็ดทำกินเรามาดูเรื่องของธุรกิจเชิงสร้างสรรค์กันหน่อยให้แก่ผู้ประกอบการ
ใช่
เอส เอ็ม อี นอกจากที่พักแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
เรานำด้วยนำเที่ยวเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยรัฐบาลส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองใช่ไหม
อืม
อันที่สองเราทำของที่ระลึก ซึ่งตอนนี้รัฐบาลใช้คำว่า ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี
ท็อป วิถีอ่า
แปลว่าเป็นการบูรณาการระหว่างโอท็อปของกรมพัฒนาชุมชน แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว ของกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
เอารวมกันเข้าตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะทำสินค้า โอท็อป ยังไง
อืม
ที่ทำให้คนอยากมาเมืองเราเพื่อจะมาซื้อสินค้า โอท็อป เหล่านี้
อืม
นะเราอยากไปซื้อมีดอรัญญิกที่อยุธยาไหม
อา
อ่าเราอยากจะไปซื้อปลาตะเพียนที่อยุธยาไหมเราอยากจะไปซื้อพัดสารไม้ไผ่ไม้ไม้ไอ้ไม้ไผ่จากอยุธยาไหม
อืม อืม
เราอยากจะไปซื้อสร้อยน้ำโมที่นครศรีธรรมราชไหม
อืม
นี่คือของที่ระลึกนะคะซึ่งหลายอย่างเป็นของประดับหลายอย่างเป็นของตกแต่งบ้าน
อืม
หลายอย่างเป็นอาหารแปรรูปโอ้ยตอบตอบรู้ไหมจังหวัดในบ้านเราในประเทศไทยเรา
ครับ อืม
ที่ขายกะปิมีกี่จังหวัด
โอ้โฮ เยอะเยอะ
ภาคใต้ก็มีภาคตะวันออกก็มี
มีทุกมีทุกภาคเลย
นั่นแหละ
อืม แต่ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนเขาจะมีลักษณะการปรุงเขาไม่เหมือนกัน
อ่ารสชาติ หรือแม้แต่กรรมวิธีการปรุงหรือลักษณะ
อ่าฮะ
texture ของกะปิก็ต่างกัน
อ่า แต่ถึงแม้ว่าเราจะมีสินค้า โอท็อป วันตำบล one product
ครับ
ความคิดก็แปลว่าหนึ่งตำบลให้ทำสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งผลิตภัณฑ์
ที่มันโดดเด่น
อ
ตอบเอ้ยน่าเสียดาย
ื ม
เอส เอ็ม อี เราไม่ได้ฟังเลยว่าเขาต้องการให้วันตำบล one product
อันนี้มีทุกจังหวัดใช่ไหม
เราทำตามกันซะทุกจังหวัด
<laughs> ทุกจังหวัดเลย
แต่รัฐบาลเขาก็แก้ลำให้นะ
อ้าว เขาทำยังไงครับ?
เขาก็ทำสินค้า จี ไอ ไง
อ๋อ
Geographical Identification แปลว่าเขาจะประกาศว่าสินค้าตัวนี้ที่ทำกันหลายๆที่เนี่ย
อา เป็นยังไงครับ จี ไอเนี่ย
แต่ว่ามันจะบ่งบอกว่าถ้าจะเอาของแท้ของจริงของต้นตำรับต้องที่นี่
อา เฉพาะถิ่น อย่างเช่นอะไร ผมจะนึกถึงปลากุเลานี่ได้ไหม?
อันนั้นใช่เลยก็คือเบตง
อา
กล้วยตากเนี่ยโอ
ต้องที่ไหนครับ
้ยตากกัน
กล้วยตากตอนนี้ตากกันทุกจังหวัดแล้วนะ
อ่ารู้ไหม จี ไอ อยู่ที่ไหน
กำแพงเพชรไหม?
ไม่ใช่นะกล้วยไข่
กล้วยตาก
กล้วยไข่ในกำแพงเพชร
กล้วยตาก เฮ้ย
ดูหน้าโปรดิวเซอร์เราสิ
บ้าน พิษณุโลกไหม?
ใช่บางกระทุ่มพิษณุโลก
เหรอ? บางกะทุ่ม กล้วยตากอร่อยสุดเลยเหรอ?
เขาเขาเป็นต้นตำรับ
อ๋อ
อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นอ่าทับทิมส้มโอทับทิมสยาม
อือ ไอ้นี่ไหม ส้มโอก็น่าจะเป็นแถวนครปฐมอะไรไหม?
ไม่ใช่อันนั้นมันส้มโออีกแบบหนึ่งไม่ใช่ทับทิมสยาม
อา แล้วถ้าเป็นสยามอะครับ ต้องจังหวัดไหน?
ปากพนังนครศรีธรรมราช
โอ้ ไปไกลถึงนู่นเลย
อ้าว
เออ อะข้อดีของ
ทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดอะไร
ศรีสะเกษ
แล้วทุเรียนป่าละอูจังหวัดอะไร
จังหวัดทางใต้อะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่ยังไม่ถึงใต้
ป่าละอูไง
ประจวบเองยังไม่ถึงใต้ปลายทางภาคกลาง
อา <laughs>
เอาละนี่คือ
เออ
คือรัฐบาลพยายามจะเห็นว่าถ้าเป็นของจริงของแท้ต้นตำรับเนี่ยมันอยู่ที่นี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 ่
เออ ๆ ครับ
ถึงแม้ว่าจะทำเลียนแบบกันก็ตามแต่ว่าเราก็รู้อย่างตอนนี้นะมะยงชิดก็ประยุกต์มะปรางหวานมะยงชิดเนี่ยปลูกได้หลายที่แล้ว
อืม ๆ อืม อ่า นครนายกยังไงบ้าง
แต่มันอยู่เป็นของนครนายกใช่
ต้องนครนายก อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือสินค้าโอ
สินค้าจี
ท็อป
ไอ ใช่ไหมที่เป็น
อ่า
จี ไอ
Geographical Identification ก็คืออัตลักษณ์ทางด้านภูมิศาสตร์
อืม
การที่ต๊อบเรียนท่องเที่ยวเนี่ยต๊อบลองไปเปิดด้วย Google ว่าสินค้า จี ไอ ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
จริงแล้วมีเยอะนะถ้าให้นึกถึงเยอะมากเลยนะ
เยอะมากเลยหลายสิบเลยที่เขาจะ
ทั้งของกินของใช้
บ้านพี่ยังมีเลยแม่สอดอ่ะ
ที่แม่สอดนะ
เออต๊อบกินอยู่ทุกวันนะ
อะไรอ่ะข้าวกินทุกวัน
ไปจ่อเขียว
<chuckles> อ๋อแม่จอที่ให้กินอะนะ
เป็นของแม่สอดเป็นจีไอ
อุ้ยอร่อยมาก อร่อยมาก
เป็น จี ไอ ของแม่สอด เป็นสินค้าโอท็อป
คนอยากจะรู้ว่าอะไรไปจ่อคืออะไรมันไม่รู้แต่เคี้ยวแล้วมันมันมากอ่ะ
มันเป็นถั่วชนิดหนึ่งที่ปลูกอยู่ที่แม่สอด
อืม
เวลาที่มันดิบๆเราเรียกว่าแปะจี ถ้าเราไปคั่วทรายทั้งเปลือกเราเรียกว่าแปะหล่อ
อ่า
ถ้าเราแกะเปลือกออกแล้วทอดน้ำมันเราเรียกแปะจ่อ
เรียกว่า อืมแปจ่อแล้วมีขายเฉพาะที่แม่สอด
แปะจ่อ มีขายที่แม่สอดเป็น จี ไอ ของแม่สอด
แล้วจังหวัดอื่นถ้าเป็นแบบลักษณะแบบเนี้ยได้ไหมมีไหม
ไม่เห็นมีก็ไม่มีคนปลูกอ่ะ ถ้าจะให้มีก็ต้องมีคนปลูก
อ๋อ
ก็เหมือนอย่างเช่นตอนนี้นะ
อืม
มะยงชิดเนี่ย จี ไอ เป็นของนครนายก
อืม
แต่เมื่อปีที่แล้วนะปีนี้สิ เพราะมันมันออกเดือนกุมภาถึงมีนาปีนี้นะ พี่ได้กินของกำแพงเพชร พี่ได้กินของอุตรดิตถ์
อืม
พี่ได้กินของระยอง พี่ได้กินของจันทบุรี
อ่าอ้าวกินแล้วต่างกันไหมฮะ
ถ้าไม่บอกพี่พี่ไม่รู้หรอก
ไม่รู้เห็นป่ะ
ใช่
นี่แหละ
คือตรงนี้มันทำให้นครนายกต้องสั่นสะเทือน เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
นครนายกขายกิโลละสามร้อยถึงห้าร้อยแต่พวกนี้เขาขายกิโลไม่ถึงสามร้อยอ่ะ
เออ อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นเนี่ยซื้อเซเว่น
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ซื้อเซเว่นแล้วก็มาบอกอ๋อเนี่ยสินค้า จีไอ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไป <chuckles>
อ่ะแต่จริงๆ สมมติถ้าเกิดต๊อบจะกินทับทิมสยามต๊อบไปกินที่อื่นพี่ว่ามันก็ยังไม่อร่อยเท่ากับปากพนัง
อ่ะแต่ผมอยากรู้อย่างแต่ก่อนมันมันฝรั่งใช่ไหมต้องที่ไหนแถวแถวอะไรนะแถวจังหวัดภาคพบพระแม่สอดใช่ไหมจังหวัดตาก
พบพระแม่สอด นี่แหละ ถูกต้อง
อ่ะแล้วก็อะไรถ้าเป็นกล้วยหอมล่ะกล้วยหอมที่ขาย
กล้วยหอมพี่เมรุแต่ถ้ากล้วยไข่เนี่ยจะต้องเป็นเป็นกำแพงเพชร
กำแพงเพชรโอ้ยมีเยอะมีเยอะอ่ะนอกจากเหล่านี้แล้วยังมีอื่นอีกไหมฮะ
ใช่ อ่า อาจากทางด้านโอท็อปก็มี ซีพอร์ต
อ่าซีพอร์ต
ซึ่งเป็นความสามารถของกระทรวงวัฒนธรรมที่คิดไอนี้ไอเดียนี้ขึ้นมา
อ่า cultural อะไรเนี่ย
ก็คือมันเป็น cultural product of Thailand
product of Thailand
คือเป็นสินค้าที่ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็มานั่งคิดว่าวัฒนธรรมของเราที่มีอยู่เนี่ย
อืมอืม
เราจะเอาไปทำเป็นสินค้าอะไรได้บ้าง
อืม
นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น มีคนคนหนึ่ง อยู่ทางภาคใต้ เขาเก่งมาก เขาหยิบเอาผ้าปะเต๊ะ
อืม
มาทำเป็นรูปแบบของแฟชั่นที่แทนที่จะเป็นแค่ผ้าซิ่นปะเต๊ะหรือเสื้อปะเต๊ะที่เราเห็นเป็นชุดแอร์ของมาเลชุดแอร์ของมาเลเซีย
อืมอืม
แต่ปรากฏบริษัทนี้ชื่อบริษัทโครเตียนะคะโคลดเนี่ยแล้วก็บวก ไอ อี อาร์ เนี่ย
อืม
เดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์เราเปิดดูโปรดิวเซอร์เราหายไปไหนเออ
โคลเทียเนี่ยนะโคลเทียเนี่ยนะ
ให้เปิดดูว่าบริษัทเนี้ยนะโดยคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คนนี้คือครีเอทีฟจริงๆนะครับ
อ่า
ทำให้ผ้าปาเต๊ะซึ่งอาจจะมองดูเป็นผ้าสิ้นคนแก่ๆเนี่ยกลายเป็นแฟชั่นที่สวยงามเป็นเสื้อผ้าที่คนหนุ่มสาวที่ทันสมัยนิยมใส่กัน
อ๋อ
เจอไหม
เขามีด้วยนะอยู่ที่คลองแหฮะ
อ่าฮะ
อยู่ในตำบลอยู่ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อ่า
นี่โคลเทีย Official เลยนะ
เออขึ้นภาพให้ดูเลย
โอ้
ว่าเขาเอาผ้าเต๊ะมาออกเป็นแฟชั่นได้สวยงามแค่ไหนอย่างไร
โอ้
นี่แหละ
โอ้สวยมาก
ครีเอทีฟอย่างแท้จริงเลยต๊อบเข้าใจยัง
นี่คลอเทียปาเต๊ะนะฮะ
อ่า
เป็นลายที่เราไม่เห็นมันไม่โบราณเหมือนแต่ก่อนนะ
ไม่เลยการออกแบบสวยงามมากอ่ะโชว์ให้ดูเลยค่ะ
โอ้สวยมากเลยนะนี่แหละท่านผู้ชมได้เห็นนะเอาล่ะครับนี่คือเป็นสินค้าที่เรียกว่า ซีพอต เลยนะและแน่นอนว่าทั้ง โอ ท็อป ทั้งสินค้า จี ไอ ทั้ง ซีพอต มีความแตกต่างกันแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
นอกจากนี้ยังจะมีอะไรอีกที่ เอส เอ็ม อี ควรจะต้องนำไปคิดต่อยอดติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เธอ ใหญ่จังอาหาแน่นจริง ยิ่งมองแจ๋วเป็นบ้าห่างกันเป็นสามวาอาหาใจอยากจะกินปลากระป๋องอะไรอะคะ
สามแจ๋วครับ ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาซาดีนเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ลองแจ๋ว
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่องบะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตรีเพชรเกร็ดทำกินครับ
ต๊อบเห็นหรือยังว่าวัฒนธรรมกลายเป็นสินค้าครีเอทีฟอะ
เห็นแล้ว
เพราะจริงๆปาเต๊ะเนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งวัฒนธรรมของทางใต้
อืม
นะคะซึ่งเขาทำทีแรกก็ใส่เป็นผ้าซิ่น
อืม
ต่อมาก็ทำเป็นเสื้อที่ใส่ได้ทั้งชุดแต่ตอนนี้กลายเป็นชุดราตรีกลายเป็นชุดเที่ยวอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
ใช่ ถึงขั้นอยู่ในเวทีประกวด Miss Grand อะไรพวกนี้ก็มี
ใช่
นะฮะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ในเรื่องของการที่เราใช้วัฒนธรรมกลายเป็นสินค้านะคะ
ครับ
กางเกงช้างเนี่ยแหละค่ะ
อากางเกงช้างแต่ก่อนเราเห็นแต่มันมีมานานแล้วนะกางเกงช้างน่ะ
มีมันนานแต่มันไม่ฮิตนะมันแหมพอมาถึงอีช่วงซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะคะ
เออ ใช่แล้วทุกคนเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นน่ะใส่กันเป็นแถวเลยมันสบายนะ
เอางี้ต่างชาติถ้ามาเมืองไทยไม่ได้มีกางเกงช้างกลับไปนี่จะต้องอับอายขายหน้าแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่เขาอยู่ทางนู้นเขารอของฝากก็จะถามไหนกางเกงช้าง
อืม ใช่ แล้วราคาไม่แพงด้วย
ไม่แพงแล้วใส่สบาย
เออ
ผ้ามันนิ่มสบายแล้วก็พลิ้วๆมันเป็นทรงที่ไม่คับไง
นี่แหละครับ การให้ผู้ประกอบการจะได้คิดเรื่องของการสร้างสรรค์ในการดำเนินการธุรกิจเยอะเนาะ
ใช่คือเราใช้คิดความคิดสร้างสรรค์โดยถ้าคำว่าซีพอร์ตแปลว่าอยู่บนพื้นของวัฒนธรรม
โอ้ หมดหรือยังฮะยัง
ยังโอ้ย
ยังมีอีกหมวดหมู่อื่นอีกไหม
นี่เอาท่องเที่ยวหมวดเดียวนี่ไปอีกสามตอนมั้ง
โอ้โห เอาแหละ แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปสัปดาห์หน้า จะไปแตะสินค้าประเภทไหน และจะตรงใจบรรดา เอส เอ็ม อี อย่างท่านๆทั้งหลายหรือเปล่า ติดตามกันนะครับ วันนี้อาจารย์เสรีหรือพี่อีทครับ ผมต๊อบวุฒินันท์พร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ